คุณไม่ได้มีวิวัฒนาการมาจากลิง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับคุณ เยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อห้า เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าขึ้นในครรภ์ และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์ เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้ เราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะแก่บรรดาประชาชาติ อ่านเพิ่มเติม เยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อสี่ถึงสิบ
พระเจ้าตรัสกับเยเรมีว่าเขาถูกเรียกให้ชำระให้บริสุทธิ์และกำหนดตัวเขาไว้ก่อนที่เขาจะเกิด แต่ไม่เฉพาะกับเยเรมีเท่านั้น ยอห์นผู้ให้บัพติศมา ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อสิบห้าถึงสิบหก พระเยซูในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงห้า และเปาโลในพระธรรมกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อสิบห้าก็เป็นเช่นนั้น และคุณด้วยเช่นกันที่ถูกกำหนดไว้ก่อนที่คุณจะเกิด ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อสิบสามถึงสิบหก แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงรู้จักคุณตั้งแต่คุณอยู่ในครรภ์ของมารดา พระองค์ทรงรู้ว่าหน้าตาของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนที่คุณจะเกิดเสียอีก ก่อนที่คุณจะเกิดชีวิตของคุณได้ถูกเขียนไว้ในหนังสือของพระองค์แล้ว คุณไม่ได้กำเนิดขึ้นโดยบังเอิญ คุณไม่ได้มีวิวัฒนาการมาจากลิง คุณถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าแห่งความรัก ผู้ทรงมีวัตถุประสงค์เฉพาะเจาะจงสำหรับคุณ พระองค์ทรงสร้างคุณพร้อมกับความสามารถพิเศษ เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของคุณพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับคุณ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณในการมีความสุขและประสบความสำเร็จคือ การปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ คุณสามารถใช้ตะลันที่พระองค์ประทานให้ เพื่อคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งอื่นๆได้ แต่คุณจะไม่พบการเจิมและพระพรของพระองค์ในความพยายามต่างๆเหล่านั้นเหมือนอย่างที่คุณจะได้รับหากคุณทุ่มเทความสามารถเหล่านั้นเพื่อพระองค์และการงานของพระองค์ คุณอาจสงสัยว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการให้คุณทำ คำตอบคือการถวายทั้งกายและใจทั้งหมดให้กับพระองค์ เมื่อคุณยอมจำนนกับพระเจ้า พระองค์จะทรงเริ่มทำให้สถานการณ์ต่างๆเป็นไปในทางที่จะนำคุณเข้าสู่แผนการที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ ส่วนของคุณคือการยอมจำนน ส่วนของพระเจ้าคือการเปิดเผยสำแดงที่พระเจ้าได้ทรงทำส่วนของพระองค์แล้ว และหากคุณทำส่วนของคุณ คุณจะได้สัมผัสกับการเติมเต็มครั้งใหม่ และความยินดีของผู้ที่อยู่ในใจกลางน้ำพระทัยของพระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถเข้าใจได้
เมื่อคุณยอมจำนนกับพระเจ้า พระองค์จะเริ่มทำให้สถานการณ์ต่างๆ นำคุณเข้าสู่แผนการที่สมบูรณ์แบบของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนการอันดีที่มีต่อชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงให้โอกาสลูก ในการรับใช้และมีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน